สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับบริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับแล้วก็ก๊อฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่ สาขานี้นะครับท่านใดต้องการจะเข้ามา test drive นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะท่านใดอยากคุยข้อเสนออยากพบเจอตัวจริงก็เข้ามาที่นี่นะครับหรือถ้าไม่สะดวกต้องการให้ก็ไปหาก็แจ้งได้นะครับ ก๊อฟเนี่ยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับถึงที่นะฮะไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรก็ตามนะครับมีบริการส่งรถให้นะครับถึงที่หน้าบ้านเลยนะฮะ ของแถมนะครับเป็นไปตามข้อตกลงนะครับ แน่นอน นะฮะ วันนี้นะครับก็จะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถแคปยกสูงเกียร์ออโต้ นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า กำลังมาแรงมากๆนะฮะเพราะว่า หล่อนะครับแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับที่สำคัญราคาประหยัดนะฮะก็เป็นรุ่น NextGen Ford Ranger นะครับเป็นตัว OpenCab XLS นะครับเพราะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะ เข้าไปติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube นะครับกับโปรโมชั่น Ford นะในวิดีโอนะครับมีลงอยู่แทบทุกวันนะครับก็ไล่ดูเอานะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะนี้เรามาดูนี่รถคันนี้วันนี้ที่เรารีวิวกันนะครับก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger Open Cab XLS นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัว Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะมีจำหน่ายทั้ง 4 ประตูแล้วก็แคปนะแถวที่มารีวิวก็เป็นแคปนะครับราคา 794,000 บาทนะครับ170 แรงม้านะตัวนี้ 405 นิวตันเมตรนะครับตัวแรงบิดนะ รถที่เรามารีวิวเป็นสีเทาเห็นไหมมีสีเทาด้วยนะ สวยงามมากๆนะครับยังไงก็ เดี๋ยวพาไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ แต่งแบบ ใช้งานนะครับแล้วก็แบบหล่อไปด้วยในตัวนะฮะ ก็พาชมนะครับ กระจังหน้านะครับคันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD นะกระจังหน้า FORD คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำทั้งหมดนะครับ ท่านใดต้องการฟอนต์นะครับคำว่า Ford เนี่ยเป็นดำแดงดำขาวหรืออะไรเนี่ยแจ้งได้ นะครับตัวนี้มันจะเป็น ลูกค้าคุมโทนนะครับเป็นแบบ แนวแบบสีแนวทึบๆหน่อยนะครับแบบเท่ๆหน่อยนะ ก็หล่อเลยไฟ LED นะครับ3จุดนะตัวนี้นะครับเป็นแบบไฟยาวนะตอนเปิดออกมาจริงๆมันเป็นสีส้มนะครับถ้าท่านใดต่อนะครับ ก็เถิบมานะฮะ ครอบไฟหน้านะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้มันก็ทำให้ดวงไฟดูมีมิติดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วมันก็รับกับตัวกระจังหน้าไปเลยนะครับเห็นไหม หล่อมากๆไฟหน้านะครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED เห็นไหมไฟตัวเดียวกับตัวสปอร์ตเลยตัวเดียวกับตัว Wildtrak ด้วยนะฮะ ราคา 700,000 กว่าบาทนะครับนี่ได้ไฟตัวนี้เลย ไฟตัดหมอกนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่ไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นฮาโลเจนนะเป็นหลอดสีเหลืองนะ รถรุ่นนี้นะครับกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีห่วงลากนะครับนี่ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับนี่ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมเห็นบางคันมี2อันด้านหน้ามีด้านหน้าฝั่งซ้ายด้านเดียวนะครับรุ่นที่มี2คันเนี่ยจะเป็นรุ่น Ranger Sport ขึ้นไปนะครับ กระเถิบมานะครับคิ้วล้อนะครับ ขนาด3นิ้วนะนี่เห็นไหมครับ เป็น สีดำด้านนะผิวเป็นเปลือกเป็นแบบเปลือกส้มเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็คือล้อแม็ก นะครับตัว นี้นะจะเป็น แม็กเดิมนะฮะแม็ก17เนี่ยมันจะมากับยาง Bridgestone นะครับแม็ก17จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะนี่สวยๆเลยนะ เนี่ยตอนมันมีคิ้วล้อนะครับ แม็กเดิมนะไม่ใส่แก้มนะมันก็ดูสวยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับท่านใดต้องการใส่แม็กแต่งก็แจ้งได้นะครับ เนี่ย ให้ดูนะครับมันเป็น Bridgestone จริงๆนะเห็นไหม เป็น HT นะครับนี่เป็น Bridgestone ก็ วิ่งดีครับเงียบ นุ่ม เนาะ สเปคยางก็255นะครับ70 17นะ แก้มตัวนี้ก็ระบายความร้อนนะครับ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟก็เป็น LED นะครับแล้วก็คันนี้ใส่กันสาดแท้ครับ นี่เห็นไหม กันสาดแท้นะครับมันจะมีเฉพาะคู่หน้านะครับทรงมันจะสลิมนะครับเพราะในหลักกันสาดใช้จริงๆเนี่ยเอาคนไทยส่วนใหญ่จะเอาสวยเอาเท่ใช่ไหม แต่กันสาดจริงๆเนี่ยคือจุดประสงค์เขาคือต้องการไว้ให้รถระบายความร้อนกันสาดมันก็จะอยู่ในบานที่ใช้งานที่มีกระจกที่เลื่อนได้นะครับ ของแท้นี่คือวัตถุประสงค์ในการที่เขาทำมานะครับแต่ท่านใดต้องการกันสาดแต่งนะครับแบบสวยๆเลยที่มียันแคปนะครับเป็นกันสาดแต่งก็สามารถแจ้งได้นะครับเราเลือกได้นะครับก็ไม่ได้เก็บเพิ่มนะก็ขอแค่ให้ลูกค้าเลือก ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเนาะ เบ้ารองนะครับนี่มือเปิดเป็นสีดำ บันไดนะครับก็เป็นสีดำนะ แล้วก็สติกเกอร์ครับ นี่สติกเกอร์กราฟิกนะครับรถเป็น สีเทาใช่ไหมแต่คันนี้นะครับใส่สติกเกอร์นะครับเป็นสีเทาอ่อนเนาะนะครับเพื่อให้มันดูแบบ ดูเท่นะครับดูไม่ฉูดฉาดนะเป็นการคุมโทนที่ลงตัวมากๆนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็เป็นสีดำ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander นะครับ นี่ตัวนี้ตรงรุ่นนะครับไม่มีการเจาะตัวรถนะครับตัวนี้ตรงรุ่นเลย บันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะ ครอบไฟท้ายนะครับคันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะฮะ โคมนะครับเป็นโคมแดงนะเป็นหลอดทั้งหมดนะครับตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วเห็นปะมันดูมีมิตินะดูชัดดูเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะ ด้านฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะฮะตัวนี้มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะ XLS มีกล้องนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ให้ดูนะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดอะคริลิกนะครับสีดำเข้าไป ครับ กันชนท้ายนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ สวยงามเลย เนี่ยขนาดนี้ก็หล่อแล้วนะครับใช้งานก็ได้นะครับวิ่งก็เงียบเนาะหรือท่านใดต้องการจะแบบออกแนวแต่งเลยก็สามารถแจ้งได้ นะฮะ มาดูกัน คันนี้นะครับ เดิมเป็นผ้านะคันนี้ทำเป็นหนังนะครับทำเป็นเบาะหนังนี่ เบาะคนขับปรับ6นะครับ ผู้โดยสารปรับ4นะ แล้วก็กุญแจนะครับตัวนี้เป็นกุญแจไขอยู่นะครับเป็นกุญแจไขนะ ไฟหน้านะครับเป็น นี่อัตโนมัตินะฮะตัวนี้เป็นอัตโนมัติอ่ะ จุดหนึ่งที่ก็ให้สังเกตดูก่อนนะ รถคันนี้นะครับ ปรับกระจกมองข้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะฮะแต่ตอนพับมันเป็นพับมือนะพับมือคืออะไรมันไม่มีปุ่มพับเห็นไหมต้องใช้มือดันจากตัวกระจกนะครับเพื่อพับแนบเข้ามา พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเนี่ยคุณผู้หญิงนะครับที่จะค้าขายหรืออะไรเนี่ยออกฟอร์ดนะครับสบายๆเนี่ยบางคนบอกโอ้ยรถใหญ่ขับยากพวงมาลัยไฟฟ้าเกียร์ออโต้ครับง่ายแน่นอนเนาะ จอตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด8นิ้ว นะครับ จอกลางนะครับก็เป็นขนาด10นิ้ว Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะสั่งงานสตาร์ทรถได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ มี USB Type A Type C นะ มีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะครับ4โหมดเนาะ เห็นไหมมีพวก เรียกไง ESP TCS ก็มี นะครับไอ้พวก เนี่ยป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับเสถียรภาพการทรงตัวพวกนี้ก็มีมาให้นะฮะ เกียร์นะครับเป็นอัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้อีกนะครับที่หัวเกียร์ก็พูดง่ายๆนะครับครบทุกอย่างนะครับมีมาให้ในราคาที่ ไม่ถึง 800,000 นะครับ โปรโมชั่นนะครับก็มีตั้งแต่ 0% 4 ปีนะครับฟรีแต่งนะครับหรือว่าท่านใดจะต้องการจะออกรถน้อยก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ